ที่นี่ไม่ใช่ดอยอินทนนท์นะครับ
เขาศูนย์ค่ะ
เขาศูนย์
เขาศูนย์นานพอนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ยอดเขาศูนย์ นี่คือลูกว่าครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวธาราสิงขรโฮมสเตย์นะครับ อ่า
แล้วแล้วก็พามาเที่ยว
พามาเที่ยว
เขาศูนย์
เขาศูนย์
อยู่ที่ตานพอฉวางนะคะ
อ่านะครับเนี่ยเจ้าของนะครับนั่ง ติดต่อได้ นี่คือแปดโมงเช้านะครับ เขาศูนย์คือนครศรีครับ หมอกเยอะมากครับ เขาศูนย์ มากินขนมจีนครับผม ท่ามกลางหมอกนะครับ
มาวันหลังนะต้องแพลนและป้าพาทัวร์กินนะลูก รสชาติเป็นไง
เป็นไงครับ นี่
ขอบใจหมาดอก
โอ้ฝาดมากครับฝาดมาก สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูสะพานนะครับ มาเที่ยวที่ ธาราสิงขรโฮมสเตย์นะครับ ที่พักเห็นไหมครับภูเขาน้ำนะครับพักริมน้ำทางไปน้ำตกวังแรดนะครับ วันนี้มาเที่ยวน้ำตกวังแรดครับผม มาถึงแล้วครับ น้ำตกวังแรดครับผม ความใสของน้ำครับว่าน้ำใสขนาดไหน ดูครับ ตามด้วยน้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวอ่อน
รู้สึกบ้างครับรู้สึกเหมือนนวดสปาเลยครับ เหมือนเราโดนแรงดันน้ำมหาศาล โอ้โห รู้สึกสบายมากเย็นสบาย เย็นมากครับอากาศเมษาไม่ร้อนอีกต่อไป
ธาราสิงขรโฮมสเตย์ เราเดินทางกลับแล้วนะครับ
ธาราสิงห์โฮมสเตย์ชื่อบ้านวันดีศรีสุนทรมีห้องสี่สุนทร ห้องพ่อห้องแม่
ห้องวันนี้เป็นชื่อ
นอนก็ใช้นอนแบบดึงมาอย่างนี้แล้วก็พับเป็นอย่างนี้
อ่า เป็นระเบียง
อ่า
อืมเป็นระเบียงออกข้างนอก
ระเบียงออกข้างนอก
อื
มีที่นั่งมีระเบียงบ้านหลังนี้สี่ห้องนอนห้าห้องน้ำ
ม ห้องน้ำนี่กะว่าจะนอนในห้องน้ำกันเลยใช่ไหมครับ
นี่ไงวิวออกคลอง
อืม สีเนี่ยสีทรายนะแต่น้ำใส
ยานมีให้ลูกค้าสี่คัน
เนี่ยแบบ
ห้องครัวเนี้ยนอกจากวางของให้เยอะก็เลยทำฝาไปเห็นไหมที่เดี๋ยวคนก็มาชอบมากเลยน้ำแรงนะลูกที่เนี่ย
เนี่ย อืม อืม หน้าต่างทรงใหญ่นะยาว
ใช่
กล้วยไม้ครับผมกล้วยไม้
เดี๋ยวน้ำข้างล่างแต่อันโน้นห้องน้ำอยู่ข้างบน น้ำมันใสนะน้องพามหมูนี่มันใส
ธาราสิงขรโฮมสเตย์ครับ ใครชอบเต็นท์ก็นอนได้เลยครับ
ไปชิดให้กันนะ
เป็น กว้างมากข้างในนะครับ เป็นอีกหลังที่เรานอนเมื่อคืน ให้เต็นท์เราริมน้ำ
โอ้ย